รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงเมืองไทยน่ารู้วันนี้นะคะ เราก็พาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะคะ ผลไม้ขึ้นชื่อก็คือมะยงชิดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ติดตามรับชมกันด้วยว่าเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาในเรื่องของมะยงชิดมะปรางหวานที่นี่วันปีนี้เนี่ยผลผลิตราคาไม่แพงเลยละค่ะ จับต้องได้และอร่อยเหมือนเดิมค่ะ นอกจากนั้นข่าวสารอื่นๆนะคะ อย่าพลาดชมเลยนะคะ มีเรื่องที่น่าสนใจมาฝากกับคุณผู้ชมไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดงานวันคล้ายวันสถาปนาครบ หกสิบสาม ปี มีนายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ร่วมงานประกอบพิธีทางศาสนาเพื่อเสริมสิริมงคล พร้อมเชิญชวนหน่วยงานพันธมิตรร่วมกิจกรรม นำเสนอประสบการณ์ส่งคุณค่า เล่าเรื่องราวผลงานขององค์กรตลอด หกสิบสาม ปีที่ผ่านมา เร่งเดินหน้าขับเคลื่อนอุตสาหกรรมท่องเที่ยวให้เกิดความสมดุล พร้อมก้าวสู่ digital tourism
ภารกิจต่างๆ เราก็พร้อมจะทำหน้าที่เป็นกลไกเครื่องมือของรัฐนะครับในการที่จะเอาภาคการท่องเที่ยวเอาเศรษฐกิจของประเทศกลับมาททพนักงานทุกคนเจ้าที่ทุกคนพร้อมนะครับที่จะทำงานขับเคลื่อนให้การท่องเที่ยวกลับมานำพาเศรษฐกิจให้ไทยกลับมาแข็งแกร่งเหมือนเดิมครับ
งาน ไอ ที บี เบอร์ลิน สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ ห้าสิบหก จัดขึ้นณกรุงเบอร์ลิน สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีที่ผ่านมา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนำผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวไทยรวม เจ็ดสิบ รายเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อสร้างโอกาสทางธุรกิจเพิ่มมูลค่าการตลาดให้มีการพบปะเจรจากับบริษัทนำเที่ยวที่มีศักยภาพจากตลาดยุโรปพร้อมจัดเวทีเสวนาเชิญสื่อมวลชนและบริษัทนำเที่ยวในตลาดยุโรปร่วมรับฟังนโยบายด้านการท่องเที่ยวไทยสินค้าการท่องเที่ยวใหม่ๆทั้งการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และรักษาสิ่งแวดล้อมที่ตอบโจทย์ความต้องการของนักท่องเที่ยวชาวยุโรปจัดเคาน์เตอร์เผยแพร่ประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวไทยภายใต้แนวคิด Amazing New Chapters Visit Thailand Year สองพันยี่สิบสาม มุ่งเน้นประชาสัมพันธ์เมืองหลักเชื่อเมืองรองแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติและวัฒนธรรมจังหวัดนครนายกได้จัดงานเทศกาลมะยงชิดมะปรางหวานและของดีนครนายกไปเมื่อเร็วๆนี้เพื่อรองรับผลผลิตผลไม้ของดีของจังหวัดที่ปีนี้ให้ผลผลิตเป็นจำนวนมากน่าจะเพียงพอต่อความต้องการของตลาดราคาจับต้องได้และก็ยังคงความหวานชื่นใจเหมือนเดิมค่ะโดยททท.จัดโปรพิเศษสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมายังจังหวัดนครนายกอีกด้วยค่ะ
อยากให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาเยอะนะคะ คาดว่าน่าจะหมดประมาณสิ้นเดือนนี้หรือประมาณต้นเมษานะคะทททมีโปรโมชั่นด้วยค่ะ เพียงท่านโชว์บัตรที่เป็นคนต่างถิ่นที่ไม่ใช่นครนายกจะได้รับสิทธิ์ส่วนลด หนึ่งร้อย บาทนะคะสำหรับช้อปปิ้งในสวนที่เรากำหนดไว้นะคะ ทั้งหมด สิบสาม สวนเริ่มต้นตั้งแต่เดือนมีนาคมนี้ค่ะจนกว่าของจะหมดนะคะ ผู้ที่ชื่นชอบ adventure เลยนะคะ ตอนนี้ในช่วงของวันธรรมดาค่ะ เรามีโปร summer สุดปังเลย ก็อยากให้นักท่องเที่ยวนะคะ เข้ามาใช้โปรได้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ จนกว่าโปรจะหมดนะคะ รีบโทรติดต่อนะคะ ดูจากหน้าเพจทททสำนักงานนครนายกได้เลยค่ะ
นครนายกโดดเด่นเรื่องธรรมชาติที่พักอาศัยในรีสอร์ทส่วนใหญ่ก็ยังคอนเซปต์ธรรมชาติเช่นเดียวกันเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้รับการพักผ่อนจากการเดินทางจริงๆและครั้งนี้ริเวล่าวิลล่ารีสอร์ทพร้อมรับนักท่องเที่ยวด้วยผลผลิตมะยงชิดเช่นเดียวกันเดินชมสวนชิมผลไม้และช่วยอุดหนุนได้ในราคาสบายกระเป๋าค่ะ
ริเวล่าวิลล่านะคะรีสอร์ทสวยริมแม่น้ำนครนายกยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านด้วยบ้านพักติดริมน้ำนะคะในช่วงนี้เรามีผลไม้ค่ะจากสวนของเราเป็นมะยงชิดไม่ใส่สารเคมีดูแลด้วยธรรมชาติใช้ใช้น้ำกับธรรมชาติหวานอร่อยนะคะการันตีโดยคุณอรนิตพิกุลสวัยค่ะ
อยากบอกคุณผู้ชมว่าการเก็บผลไม้เป็นกิจกรรมที่ได้ออกกำลังกายสนุกและสานสัมพันธ์ในครอบครัวที่สำคัญได้ซื้อผลไม้ในราคาไม่แพงด้วยค่ะสำหรับใครที่สนใจซื้อผลผลิตมะยงชิดกันถึงสวนทุกสวนก็รอต้อนรับสามารถเข้าเก็บเองเลือกผลเองแบบเหมาๆกันได้มั่นใจกับการปลูกแบบธรรมชาติไม่ใช่สารเคมีอีกด้วยค่ะ
สวนมะยงชิดที่เราผลิตระบบอินทรีย์ไม่ใช้สารเคมีปลอดซึ่งสารเคมีเป็นการขายลงกล่องนะคะผ่านทางอินเทอร์เน็ตอยากจะให้ผู้บริโภคนะคะมาถึงสวนมาเยี่ยมชมแล้วก็มาเก็บผลผลิตด้วยตัวเองนะคะเราเปิดโอกาสนะคะและโดยเฉพาะปีนี้เนี่ยราคาไม่สูงมากนะคะเราให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถที่จะมาลิ้มลองผลผลิตที่ปลอดภัยนะคะที่สวนป้าแจ๋วได้ตลอดเลยนะคะส่วนใหญ่จะแถมนะคะก็คือซื้อครึ่งแถมครึ่งเพื่อไม่ให้ผลผลิตเนี่ยอยู่คาต้นนะคะ
ได้เวลาออกไปเที่ยว ออกไปสร้างความสุขกับคนที่เรารัก ออกไปทำทุกทริปให้เป็นความทรงจำที่ดีที่สุด เพราะ moment ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอ แล้ว moment ของคุณล่ะ เป็นแบบไหน เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
องค์กรธุรกิจเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนร่วมกับสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยผนึกกำลังภาครัฐและองค์กรสมาชิกภาคธุรกิจชั้นแนวหน้าของไทยจัดงานสัมมนาวิชาการบทบาทภาคธุรกิจไทย ที บี ซี เอส ดี ในการร่วมขับเคลื่อนแก้ไขปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ได้รับเกียรติจากดรวิจารณ์ศรีมาฉายาผู้อำนวยการ ที อี ไอ และนายกฤษอิ่มแสงกรรมการบริหาร ที บี ซี เอส ดี ร่วมกล่าวต้อนรับเพื่อให้คณะสมาชิกที่เข้าร่วมงานได้ตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันและแก้ไขปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ของประเทศและแนวทางการบริหารจัดการพร้อมการนำเสนอบทสรุปและข้อเสนอแนะเกี่ยวกับมาตรการแก้ไขปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ที่จะนำไปขับเคลื่อนให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม
เราก็ได้ร่วมกันกับภาคเอกชนนะครับ โดยเฉพาะยิ่งในส่วนของ ที บี เอส ดี เราก็ประชุมแล้วก็มีข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย วันนี้เราเราก็จะมาสัมมนาแลกเปลี่ยนมุมมองกัน
ตัว ไอ อาร์ พี ซี เองเนี่ยปัจจุบันเรามีโครงการที่จะปรับมาตรฐานคุณภาพของโรงกลั่นน้ำมัน ซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานของประเทศนะครับ น่าจะช่วยลด มลภาวะจาก พี เอ็ม สองจุดห้า นี้ได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ
กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ร่วมกับภาคเอกชนไทยสมาคมที่เกี่ยวข้องด้านยานยนต์ประกาศความพร้อมจัดงานทาป้า สองพันยี่สิบสาม หรืองานแสดงสินค้าชิ้นส่วนอะไหล่ยานยนต์และอุปกรณ์ตกแต่งภายใต้แนวคิด Sustainable for the Future ซึ่งงานนี้จัดต่อเนื่องมายาวนานกว่า สอง ทศวรรษรวบรวมสินค้าชิ้นส่วนอะไหล่ยานยนต์และอุปกรณ์ตกแต่งจากผู้ประกอบการไทยและต่างชาติจัดแสดงอย่างครบวงจรทั้งนี้เพื่อมุ่งมั่นพัฒนาให้ไทยเป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมที่มุ่งเน้นความยั่งยืนตอบโจทย์โลกยุคใหม่กำหนดจัดขึ้นในวันที่ ห้าถึงแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทค
ทางผู้ประกอบการนะครับในทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องก็ตื่นตัวนะครับที่จะมาจัดงานอีกครั้งหนึ่งในรูปแบบเต็ม Exhibitor นะครับผู้ออกงานแสดงสินค้าทั้งในและต่างประเทศ สี่ร้อยห้าสิบห้า บริษัทด้วยกันทั้งหมด เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด คูหา เราคาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมชมงานเนี่ยไม่ต่ำกว่า ห้าพัน รายจาก ห้าสิบหก ประเทศทั่วโลกครับเรายังมีจัดนิทรรศการมี showcase เพื่อให้ผู้ประกอบการรวมทั้งประชาชนทั่วไปเนี่ยอัปเดตในเทรนด์ต่างๆนะครับก็อยากจะเชิญชวนให้ประชาชนทั่วไปและผู้ที่เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมมาเยี่ยมชมงานทาป้า สองพันยี่สิบสาม ครั้งนี้ด้วย
สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือ เอ็น ไอ เอ เปิดเวทีประกวดรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชิงรางวัลอันทรงเกียรติสูงสุดแห่งวงการนวัตกรรมไทยเพื่อเชิดชูเกียรติคนไทยผู้สร้างสรรค์ผลงานนวัตกรรมที่มีความโดดเด่นและก่อประโยชน์ต่อประเทศในหลากหลายมิติทั้งเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดนวัตกรรมขับเคลื่อนอนาคตหวังให้นวัตกรสามารถพัฒนาต่อยอดและขยายฐานการเข้าถึงได้อย่างกว้างขวางซึ่งจะทำให้ระบบนวัตกรรมไทยเติบโตอย่างแข็งแกร่งเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
รางวัลนวัตกรรมแห่งชาติเนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่ สิบเก้า แล้วนะครับ ถือว่าจัดเป็นประจำทุกปี เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเป็นรางวัลที่มีอายุยาวนานพอสมควร แล้วก็มีวิวัฒนาการมากแล้วนะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ อย่าคิดว่าเราเป็นบริษัทเล็กๆ หรือว่าเป็นองค์กรที่เพิ่งเริ่มต้นทำนวัตกรรม ลองมา challenge ตัวเองดูนะครับ มาเป็นครอบครัวของครอบครัวรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติร่วมกันกับสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติครับ
วิลล่ามาร์เก็ตซูเปอร์มาร์เก็ตสัญชาติไทยผนึกกำลัง จี บี Wallet จัดงาน จี บี Wallet and Villa Market ประกาศเปิดตัวแอปพลิเคชัน Villa Market อย่างเป็นทางการเพื่อมอบประสบการณ์ช้อปปิ้งออนไลน์ที่ดีที่สุดใช้งานง่ายสะดวกครบครันพร้อมรับสิทธิ์เป็นสมาชิกและสิทธิประโยชน์มากมายมุ่งมั่นขับเคลื่อนสังคมไร้เงินสดให้เกิดขึ้นจริงในทุกกลุ่มผู้บริโภคทั้งในประเทศและทั่วโลกตอบโจทย์ทุกการใช้ชีวิตและไลฟ์สไตล์การใช้จ่ายยุคใหม่ตั้งเป้าผู้ใช้งาน Villa Wallet กว่า หนึ่งแสน รายภายในปี สองพันยี่สิบสาม
เราอยากจะนำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้านะคะว่าความสะดวกสบายในการช้อปปิ้งนะคะให้เป็นครบสมบูรณ์แบบในแอปอันเดียวกันเลยค่ะเราเป็น digital member card ในตัวสิ่งที่เราได้ร่วมมือกับ จี บี Wallet อันนี้นะคะคือการจ่ายเงินโดยเป็น cashless payment ผ่านทางการบริการของทาง จี บี Wallet ค่ะ
จี บี Wallet ก็มาเติมเต็มในส่วน part สุดท้ายนะคะ ในส่วน part สุดท้ายเนี่ยก็คือการที่อำนวยความสะดวกให้ผู้บริโภคมากยิ่งขึ้นในการที่นอกจากมีระบบตะกร้ามีการสั่งซื้อได้แล้วเนี่ยปัจจุบันก็คือชำระเงินได้เลย แล้วก็ชำระด้วยการแบบจ่ายด้วย Villa Wallet ได้ คือมันก็ smooth แบบที่สุดแล้วอะค่ะ
บริษัทสตรองซอสประเทศไทยจำกัดให้บริการด้านธุรกิจร้านอาหารและภัตตาคารชั้นนำของเมืองไทย เอาใจผู้รักการกินฮอตพอตเปิดตัว Beauty in the Pot สาขาแรกของเมืองไทย ชูคอนเซปต์อร่อยฟินไม่ต้องบินไปกินถึงสิงคโปร์ ตอบโจทย์ความต้องการของนักชิมฮอตพอตชาวไทยและต่างชาติ กับเมนูในสไตล์ที่หลากหลาย ตอกย้ำความมุ่งมั่นในการส่งต่อความสุขให้แก่ทุกคน ทุกครั้งที่มาร้าน Beauty in the Pot ด้วยรสชาติที่ทั้งอร่อยและอุดมด้วยโภชนาการ ตกแต่งร้านด้วยดีไซน์หรูหราพร้อมมอบโปรโมชั่นพิเศษในช่วงเปิดตัวร้านตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เพื่อให้ลูกค้าเหมือนคนในครอบครัวเราค่ะ ที่มาทานอาหารที่บ้านเราเหมือนเราทำอาหารให้คุณพ่อคุณแม่ทาน signature ทุกซุปที่มีรสชาติแตกต่างกัน และก็มาจากวัตถุดิบที่แตกต่างกันในวัตถุดิบที่ดีที่สุดเปิด สิบเอ็ดโมง last order สี่ทุ่มครึ่งค่ะ ลูกค้าสามารถนั่งทานได้ถึงเที่ยงคืนค่ะ
อร่อยจริงๆ ไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่ต้องมาลองเองนะคะ ห้ามพลาด เพราะว่าไม่ว่าจะเมนูไหนซุปแบบไหนนะคะ คืออร่อยหมดเลยค่ะ แล้วก็มีครบทุกรสชาติ คือชอบมากเลยค่ะ ในในทุกอย่างที่ได้ประสบการณ์ที่นี่
ดินเนอร์สุดหรู ดื่มด่ำบรรยากาศสองฟากฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา กับเรือสมัยริเวอร์ไซด์สำรองที่นั่งก่อนใครได้ที่ โทร ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด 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 เก้า
สำหรับวันนี้นะคะก็หวังว่าสิ่งที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมนะคะ จะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชม วันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ แล้วติดตามกันได้ใหม่ทุกเช้าวันเสาร์ทางททบห้าในรายการวิถีธรรมวิถีไทย ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ